clubhouse ไม่ต้องมี ไอโฟน ก็ฟังได้จ้า ก็ต้องรอให้ซักผ้าเสร็จก่อนเนาะ ล้างจานแล้ว ซักผ้าแล้ว เอามาคุยกัน การผูกขาดนะเนาะ อืม ถ้า เราขายของชำอะ มันจะผูกขาดได้ยังไง ของชำเนี่ย ขายแพงก็ขายได้ สมมุติ อ่ะ เราให้ เขาซื้อเชื่อได้ เซ็นได้ อันนี้เราก็ขายแพงได้ อ่ะ หรือเราขายถูก แล้วก็เราก็ไปส่งให้ถึงที่เลย หรือเราอาจจะทำกล่องเฉพาะเรามีกุญแจ ลูกค้ามีกุญแจ แล้วก็เราก็วางเข้าไปในกล่อง ลูกค้าก็มีกุญแจ เขาก็สามารถจะ หยิบไปได้ อันนี้ก็ขายถูกขายเยอะอะไรก็ขายได้ครับ ส่วนเบียร์นี่เราจะไม่พูดถึงเบียร์นะ เพราะว่าไม่รู้ว่ากฎหมายมันให้พูดได้แค่ไหน สรุปว่ามันไม่ได้ผูกขาดนะ มันเหมือนกับเราขาดคนที่ ขยัน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริง ห้าบาทสิบบาทนะ เราทำมากมันก็เหนื่อย นี่มันก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้ผูกขาด แต่ว่ามันเป็นเพราะว่ามันไม่มีใครอยากทำ มันก็เลยเหมือนกับมันมีคนขายน้อย อย่างร้านถ่ายเอกสารเนี่ย ทุกวันนี้ก็เหลือน้อยลงไปเรื่อยนะ ที่อยู่เหลืออยู่บางทีก็ แผ่นละห้าบาทอะไรอย่างนี้ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ มีคลิปที่ผมทำเอาไว้ ก็อาจจะยังไม่เยอะ ทำเอาไว้ตามที่มันเกิดสถานการณ์อะไรต่างๆ เราก็ ค่อยๆทยอยทำครับ ขอบคุณนะครับที่รับฟัง ขอบคุณครับ